สวัสดีค่ะ ฉันไปร้านต่อผมมา เรื่องแรกคือหวยก่อนเลยเล่าเรื่องหวยให้ฟังก่อน เรื่องของเรื่องคือลูกใครเนี่ย มีลูก3คนใช่ปะเล่าครอบครัวให้ฟังก่อนว่าบ้านเนี้ยเป็นตัวอย่างไงเป็นตัวอย่างได้ ลูกแกมีลูก3คน เรื่องจริง ลูกตอนนี้ลูกไปต่อมหัวเฉียวทำไมรู้ป่ะเรียนม.ปลายมาอย่างดี แต่จะไปม.หัวเฉียวเรียนการโรงแรม แล้วถามว่าค่ารถไปกลับออกกับเพื่อนคนละ100เท่ากับเพื่อนมา 3-4 คนก็ 300-400 แล้วถูกป่ะแล้วบ้านมันอยู่ที่เนี่ยมันจะไปเรียนหัวเฉียวอ่ะกูก็บอกโหเรียนอย่างนี้เป็นกูไม่เรียนหรอก <laughs> พูดตรงๆเลยบอกเป็นหนูไม่เรียนหรอกพี่แบบป้าเพราะเป็นแม่ของป้าอึ่งใช่ป่ะกูนั่งคิดแล้วมึงทำไมมึงไม่รีบตอบผมให้กูวะ หวยกว่าจะจดหวยเสร็จตั้งกี่โมงใช่ป่ะแล้วก็ไปซื้อผมที่ประตูน้ำได้ประมาณละ 2,200 แล้วบอกว่าเนี่ยละค่ากิ๊บค่ากาวอีกกูก็เลยบอกแหมตีไปเหอะกูพูดอย่างนี้เลยตามเผากิ๊บกับกาวเนี่ยเต็มที่ถึง150เปล่ามึงจะมานับทั้งกระปุกได้ยังไงมึงต่อให้กูแค่หัวเดียวผมยืดมาแล้วแต่ก็สวยนะถือว่าผมสวย เป็นกรรมเขาบอกว่าพี่เขาคือพี่คนเนี้ยอื่นเนี่ยเขาบอกว่ากว่าจะส่งหวยทีนี้คือฉันน่ะไม่อยากให้จับตรงนี้ให้ไปจับรายใหญ่เพราะแกไปส่งไงไปส่งให้อีกคนใหญ่เนี่ยทีนี้คือกูต้องตามเหยียบพวกมึงต่อไงเพราะว่า กับอีกไม่แล้วผัวมันเป็นเทศกิจไงเป็นเทศกิจอยู่ตอนแรกอยู่ท่าดินแดงแล้วย้ายไปไหนแล้วไม่รู้ ถ้ากูเอางี้ถ้ากูไล่ผัวมึงออกแล้วมึงจะมีสำนึกไหม คือกูก็ด่าไม่ได้มันเป็นเรื่องของครอบครัวเขาไงเราด่าได้แต่เรื่องที่มันเป็นประเด็นของเราไงคือประเด็นของเราคือกูต้องการตอบผมกูพูดเลยว่าพี่จ่ายตังค์มาตั้งแต่เช้าแล้ว 3,000 นี่ยังไม่ได้เลยอะไรของมึงเนี่ยแบบมึงถ้าเป็นกูเนี่ยนะรับเงินมาแล้วมึงต้องร้อนรนแล้วแต่ไม่ฉันเข้าใจว่าร้านเนี้ยไม่ได้รับต่อผมโดยเฉพาะเนี่ยปัญหามันเป็นแบบนั้นพูดถึงโบกูอยากตัดปัญหาแต่คือกูบอกตรงที่กูต่อร้านเนี่ยเพราะว่าแม่กูจะยืดผม ให้ไอ้ดัดผมให้กูไปถาม 1,500 1,800 มันคิดว่าเรามีตังไงเห็นเราแบบว่ามีกินดีอยู่ดีแบกของเข้าบ้านไม่ใช่มึงจะไปคิดอย่างนี้ไม่ได้แม่กูขายของ5 บาท 10 บาทกูแบบกูไม่รู้จะพูดยังไงอะเข้าใจปะคนไม่มีกินไงไม่รู้มันเอาไปทั้งหมดแต่มันไม่มีแดกอะเข้าใจปะแล้วลูกแม่ก็เริ่มแต่งตัวเริ่มแรดไปเรียนมาหัวเฉียวค่าทั้ง 20,000 30,000 บอก 30,000 กว่าไม่เข้าใจว่าจะเกทับทำไมกูจะด่ามึงนั่นแหละแต่กูพูดให้มึงฟังถึงความเป็นจริงว่ากูเรียนสยามมควายควายกากมหาลัยควายควายเนี่ยเข้าใจป่ะค่าเทอม 20,000 30,000 ทำเหี้ยอะไรได้เงินเดือนกลับมาแล้วครอบครัวมึงจะให้ลูกมึงทำผมเหรอทำผมงอกมาเลยไม่ต้องเรียนไปเรียนทำผมเลยค่าเทอมไม่มีทางหรอกโง่ๆอย่างลูกมึงไงกูด่าเลยไปเรียกพ่อมันมาดูด้วย ว่ากูจะไล่มึงออกถ้ามึงยังไม่รู้จักคำว่าระเบียบอะกฎหมายอะเขาจะไปควายโง่